อันที่จริงคนเราในช่วงเป็นวัยรุ่น ในขณะที่เรียนอยู่ในรั้วมหาวิทยาลัย ในช่วงนั้นพวกเราทุกคนคงมีอารมณ์ที่มักจะชอบขับขี่มอเตอร์ไซค์เที่ยวในยามค่ำคืน เหตุผลก็คงมีอยู่เยอะทีเดียว ครับเหตุการณ์ในครั้งนี้มันมีอยู่ว่า เพื่อนที่เรียนอยู่มหาวิทยาลัยด้วยกัน ชื่อว่าเจ้าสุข มันมาชวนผมขี่มอเตอร์ไซค์ขึ้นดอยเพื่อไปชมวิวยามค่ำคืนของตัวเมือง ซึ่งทางขึ้นดอย นั้นก็มีสุสานเรียงรายอยู่จำนวนมาก ขณะที่ขี่ขึ้นไป เจ้าสุขก็พูดขึ้นมาเล่นๆกับผมว่า เฮ้ย เดี๋ยวพวกเราขาลงมานะ พวกเราแวะถ่ายรูปกันที่สุสานกันดีไหม แวะถ่ายตามป้ายหลุมฝังศพเลย ผมก็บอกเตือนเจ้าสุขไปว่า เฮ้ย อย่าพูดเล่นไปนะ อย่าไปลบหลู่ อย่าทำอย่างนั้นมันไม่ดีหรอก พอพวกเราขึ้นไปอยู่บนจุดสูงสุดบนยอดดอย ชมทัศนียภาพในตัวเมืองจนพอใจแล้ว พวกเราก็ขี่มอเตอร์ไซค์ลงสู่ยอดดอยด้วยกัน ขณะที่ขี่ผ่านสุสาน ปรากฏว่าเจ้าสุขไม่รู้ขับอีท่าไหน มอเตอร์ไซค์ดันแหกโค้ง ลงไปข้างทาง ซึ่งอยู่ใกล้ๆกับป้ายสุสานนั่นเอง เจ้าสุขอาการค่อนข้างหนัก ขาหักกระดูกตรงบริเวณขาก็แทงทะลุเนื้อออกมา ต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาล เจ้าสุขต้องนอนพักรักษาตัวอยู่เกือบปีทีเดียว กว่าจะรักษาหายกลับมาขี่มอเตอร์ไซค์ได้เหมือนเดิม เวลาถามมันว่าเกิดอะไรขึ้นตอนที่แหกโค้ง เจ้าสุขก็บอกแต่เพียงว่า ตอนลงดอยมาน่ะ ก็ขี่เกียร์ต่ำลงมาปกตินี่แหละ แต่พอถึงป้ายที่หน้าสุสานเท่านั้นแหละ มันเหมือนมีใครดึงแฮนด์มอเตอร์ไซค์จนไม่สามารถบังคับรถได้ โชคดีที่ขี่ไม่ไวนะ ไม่งั้นได้อยู่ที่สุสานบนดอยแน่ๆ เจ้าสุขพูดไปหัวเราะไป หลังจากนั้นมาไม่นาน ทางคณะที่ผมเรียนก็อยากจะมีการจัดงานสังสรรค์ภายในคณะ ซึ่งก็ห่างหายไปนาน พวกเราคิดว่า เอ๊ะ ถ้าพวกเราได้สถานที่ที่ใกล้และไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย ในการใช้สถานที่ก็คงจะดีนะ พวกเราก็หากันอยู่หลายที่ สุดท้ายแล้วพวกเราก็ได้สถานที่บริเวณหลังมหาวิทยาลัย ซึ่งบริเวณนั้น พวกเราต้องขี่มอเตอร์ไซค์ขึ้นดอยไปประมาณ 10 นาที บริเวณนั้นเป็นสถานที่โล่งกว้าง มีศาลาที่พัก มีห้องน้ำบริการ และแล้วก็ถึงวันเวลาที่เราได้นัดหมายกัน พวกเราทุกคนในคณะมีทั้งชายและหญิง ก็ขับขี่มอเตอร์ไซค์กันเป็นแถวขึ้นบนดอย ขับขี่ไปประมาณ 10 นาทีก็ถึงบริเวณจุดหมายที่เราได้วางแผนกันไว้ จากนั้นทุกคนก็จัดการเรื่องการปิ้งเนื้อบ้างย่างเนื้อบ้างทำอาหารกันบริเวณลานกว้าง ทุกคนสนุกสนานกันเต็มที่ มีการทำกิจกรรมกันหลากหลาย จนเวลาล่วงเลยไปถึงเวลาประมาณ1 ทุ่ม พระอาทิตย์ใกล้ลับขอบฟ้าเต็มที พวกเราก็เก็บของ เดินทางกลับ ในการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ถือว่าประสบความสำเร็จได้โดยดี พอทุกคนขับขี่ลงดอยมารวมตัวกันที่หน้าคณะ จากนั้นทุกคนก็แยกย้ายกันกลับที่พัก หลายคนก็ยังนั่งคุยสังสรรค์กันต่อที่หน้าคณะ เวลาก็ปาเข้าไป ประมาณ3 ทุ่มกว่าๆขณะที่ผมกำลังจะขอตัวกลับ ไปนอนที่หอแล้ว ปรากฏว่า มีน้องผู้หญิงคนหนึ่งเดินมาหาด้วยสีหน้าที่เป็นกังวล แล้วก็พูดว่า พี่คะ หนูทำกระเป๋าตังหล่นไว้ที่ข้างบนนู่นน่ะ พี่ช่วยพาหนูขึ้นไปเอากระเป๋าตังข้างบนได้ไหมคะ ผมซึ่งเป็นรุ่นพี่ จึงต้องรับหน้าที่เป็นพระเอก เอ่ยปากรับคำน้องผู้หญิงคนนั้นเพื่อจะได้ไปช่วยกันหา ผมอาศัยรถของเจ้าสุข และน้องมะลิแฟนของเจ้าสุขที่ยังจอดรถรออยู่หน้าคณะ เพื่อขึ้นไปหากระเป๋าเงินของน้องผู้หญิง ก่อนขับรถออกจากหน้าคณะ เพื่อนๆที่รวมกลุ่มกันคนอื่นก็ตะโกนบอกมาว่าเฮ้ย ขึ้นไปข้างบนตอนกลางคืนระวังผีหลอกนะโว้ย เขาว่าบริเวณที่เราจัดกิจกรรมในวันนี้นะผีมันเยอะ ผมตอบกลับไปว่ากูไม่กลัวหรอก <laughs> ฮ่า ที่จริงแล้วในใจมันกำลังบอกว่ากูกลัวมากๆจากนั้นพวกเราทั้ง4คนก็ขับรถขึ้นดอยไปที่บริเวณจัดกิจกรรม เจ้าสุข ขับรถช้าๆขึ้นดอย เพราะว่าณเวลานั้นหมอกเริ่มลงแล้ว เวลาก็ประมาณ4 ทุ่มกว่าๆขณะที่ขับรถเข้ามาตามทาง ผมมีความรู้สึกว่ามันเหมือนมีบางสิ่งบางอย่างกำลังจ้องมองพวกเรา มันเหมือนมีเงามืดๆอะไรบางอย่าง ตัวไม่สูงมากนัก เห็นนั่งเป็นแถวคอเอียงๆมองดูพวกเราขับรถเข้ามาบริเวณที่จัดกิจกรรม แต่ผมก็ไม่ได้บอกคนอื่นไว้ พอรถจอด ผมก็ลงรถพร้อมกับเจ้าสุข ทิ้งไว้ซึ่งน้องมะลิ และน้องผู้หญิงอยู่บนรถไว้ จากนั้นผมกับเจ้าสุขก็อาศัย แสงไฟจากไฟฉายที่ติดตัวมาคนละกระบอก ส่องหากระเป๋าตังไปทั่วบริเวณ แต่ก็หายังไงก็หาไม่เจอ จนเจ้าสุขบอกว่า พี่เราไปดูที่ห้องน้ำผู้หญิงกันดีกว่า แล้วมันก็มองมาทางที่ผม พี่นำหน้าเลยเดี๋ยวผมตาม แล้วพวกเราก็เดินตรงไปที่ห้องน้ำผู้หญิง ไฟฉายก็สาดส่องเข้าไปเพราะห้องน้ำผู้หญิงมันมืด แล้วผมกับเจ้าสุขก็ค่อยๆเดินส่องไฟฉายเข้าไปที่ห้องน้ำผู้หญิง ห้องน้ำมืดสนิท พวกเราค่อยๆเอาไฟฉายส่องดูทีละห้องทีละห้อง หัวใจเต้นตุบตับตุบตับตุบตับ พอต้องลุ้นทีละห้อง ค่อยๆเปิดทีละห้อง เปิดประตูที่ห้องแรกก็ไม่มีอะไร โล่งอกไปทีนึง มาลุ้นเปิดประตูห้องน้ำห้องที่สอง ค่อยๆเปิดไป ประตูก็ดังอีด น่ากลัวซิจริงๆ ห้องที่สองก็ไม่มีอะไร แล้วเราก็เปิดประตูห้องน้ำห้องที่สาม ค่อยๆแง้มเข้าไป แง้มไฟฉายก็ส่องเข้าไป หัวใจแทบหยุดเต้น ลุ้นระทึกตลอดทุกห้องเมื่อในห้องน้ำผู้หญิง ไม่มีอะไร พวกเราทั้งสองก็รีบเดินออกจากห้องน้ำอย่างโล่งอก แล้วก็ไปส่องเจอวัตถุที่น่าจะเป็นกระเป๋าตังของน้องผู้หญิงคนนั้น ตกตรงบริเวณข้างๆศาลาไม้เก่าๆผมรีบก้าวเท้าเดินไปตรงกระเป๋าตัง แล้วก็ก้มตัวลงหยิบกระเป๋าตัง ทิ้งให้เจ้าสุขเดินตามอยู่ด้านหลัง ผมตะโกนดีใจโอ้ยเจอแล้วโว้ยกระเป๋าสตางค์เจอแล้ว แต่ทว่า ขณะที่ผมเอามือจับกระเป๋าสตางค์อยู่นั้น สายตาของผมเหลือบมองไปข้างหน้า เห็นคนยืนอยู่ตรงหน้าขาขาวๆไม่ใส่รองเท้ายืนตรงอยู่ด้านหน้าของผม หมอกสีขาวเริ่มลงอยู่เต็มทั่วบริเวณ ผมไม่กล้าเงยหน้าขึ้นมอง ว่าสิ่งที่ยืนอยู่ตรงหน้ามันคืออะไร เพราะมันคงไม่ใช่คนแน่ๆผมพยายามเหลียวหน้าไปด้านหลัง เพื่อจะถามเจ้าสุขว่าสิ่งที่อยู่ด้านหน้าของเรามันคืออะไร ขณะที่กำลังจะเหลียวหลังกลับไป หาเจ้าสุข เสียงดังตับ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 ของรองเท้าแตะของเจ้าสุขก็วิ่งนำหน้าออกไปไกลซะแล้ว ทิ้งไว้ผมอยู่เคียงข้างกับบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ใช่คน พอผมตั้งสติได้ ผมก็ใส่เกียร์หมาร้องด้วยเสียงดังว่าผีหลอก ออกวิ่งตามเจ้าสุขไปทันที พอผมกับเจ้าสุขวิ่งมาที่รถ พวกเราทั้งสอง ทำหน้าตาตื่นตกอกตกใจพยายามจะเปิดประตูรถ แต่ก็เปิดไม่ออก พยายามเรียกและเคาะกระจกให้น้องมะลิและน้องผู้หญิงเปิดประตูให้แต่ก็ไร้ซึ่งสัญญาณเหมือนกับทั้งสองคนที่อยู่ในรถไม่ได้ยินอะไรเราเลย ผมตั้งนะโมสามจบจากนั้นประตูรถก็เปิดได้โดยง่าย ผมกับเจ้าสุขรีบถามน้องมะลิและน้องผู้หญิงว่าไม่ได้ยินเสียงเคาะกระจกหรือไงเคาะตั้งนานนะเนี่ย น้องมะลิและน้องผู้หญิงได้แต่บอกว่าหมอกลงหนามากและก็ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย เจ้าสุขรีบปิดประตูล็อกรถทันที จากนั้นก็สตาร์ทรถขับออกจากบริเวณนั้นทันทีเหมือนกัน ระหว่างทางบริเวณข้างๆป่าที่เราขับผ่านมันเหมือนมีเงาอะไรบางอย่างอยู่ทั่วบริเวณสองข้างทาง เหมือนมันกำลังตามเรามาด้วยเช่นกัน แต่ทุกคนในรถก็ไม่มีใครกล้ามองกลับไปด้านหลังหรือมองด้านข้างตัวรถ พอขับรถลงมา ที่คณะของเราผมถามเจ้าสุขว่าเห็นอะไรไหมตอนที่ข้าเก็บกระเป๋าตังค์ เจ้าสุขพูดว่าเห็นสิ ทำไมจะไม่เห็น ไม่งั้นข้าจะวิ่งก่อนเหรอ ผมก็ถามเจ้าสุขต่อว่าแกเห็นอะไร เจ้าสุขบอกว่าเห็นผู้หญิงคนหนึ่งผมยาวๆ เนื้อตัวสีขาวใส่กางเกงขาสั้นเสื้อแขนสั้นหน้าตาน่ากลัวยืนจ้องเขม็งดูแกไง ตอนที่แกเก็บกระเป๋าเงินอยู่อะ พอข้ากำลังจะทำท่าบอกเองผู้หญิงผมยาวที่น่ากลัวคนนั้นก็สะบัดหน้ามาทางข้ามองตรงมาที่ข้าด้วยสายตาที่น่ากลัวข้าเลยออกสตาร์ทวิ่งนำหน้าเองก่อนเลยไง ผมเลยบอกเจ้าสุขไปว่าไอ้เวรเพื่อนรักกันจริงๆนะวิ่งหนีข้าก่อนเลยปล่อยข้าอยู่กับผี ทุกคนในรถนั่งหัวเราะชอบใจกันใหญ่แต่ตัวผมนั้นเสียวไปทั้งแผ่นหลังน่ากลัวสิ่งจริงๆจากนั้นมาไม่นานผมก็ได้มีโอกาสพาแฟนไปเที่ยวทางใต้โดยขับขี่มอเตอร์ไซค์ไปด้วยกัน2 คน ซึ่งตอนที่ขับขี่ไปทางใต้พอถึงเมืองที่เราต้องการจะเที่ยว ผมก็ไม่ลืมที่จะแวะเข้าวัดเพื่อไหว้สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำเมืองเมืองนั้น และบูชาเครื่องรางของขลังพกติดตัวเพื่อให้ช่วยดูแลปกป้องรักษาตัวเรา ผมและแฟนเช่าโรงแรมในราคาที่ไม่แพงมากนัก พอถึงโรงแรมก็เก็บข้าวของ พอตอนดึกๆก็ไปเที่ยวตลาดตอนกลางคืน พอเที่ยวเสร็จก็กลับโรงแรมพอพวกเราอาบน้ำเสร็จ พวกเราก็เตรียมตัวเข้านอนแล้วล่ะเพราะว่าวันนี้ขับขี่มอเตอร์ไซค์มาตลอดทั้งวัน พอนอนไปได้สักครู่ ผมก็ต้องสะดุ้งตื่น เพราะได้ยินเสียงเหมือนกับเสียงคนพูดอยู่บริเวณหน้าห้อง ในทีแรกผมก็นึกว่ามันอยู่ข้างนอกห้อง แต่พอฟังชัดๆอีกที เสียงนั้นมันเหมือนอยู่ตรงข้างเตียงผมเลยนี่นา แต่ผมก็ไม่ได้เปิดตา ผมได้ยินเสียงเหมือนกับผู้ชายและผู้หญิงพูดกันว่านานะเอาคนด้านซ้ายสิ นานะเอาคนด้านซ้ายสิ แล้วก็เสียงผู้หญิงพูดอีกว่า น้าพยายามแล้วแต่ทำไมไม่ได้ ทำเขาไม่ได้เลยเขามีของติดตัวอยู่ จากนั้นก็มีเสียงผู้ชายพูดอีกว่า น้าก็เอามือคนด้านซ้ายไปตีคนด้านขวาสิ ท่ามกลางแสงสลัวสลัวของห้อง ผมรำคาญอยู่นานกับเสียงพูดของบางสิ่งบางอย่างที่คงไม่ใช่คนแน่ๆแล้ว ผมรวบรวมความกล้าแล้วก็จึงตะโกนด่าคำไม่สุภาพออกไปด้วยเสียงอันดังอยู่หลายคำ จนแฟนของผมสะดุ้งตื่นตกใจลุกขึ้นมาถามผมว่าเกิดอะไรขึ้น ผมก็บอกไปว่าเมื่อตะกี้เนี่ย คงเป็นผีแน่ๆเลย มันคุยกันถึงขนาดที่ว่ามันทำอะไรเธอไม่ได้แล้วยังมีหน้าให้บอกผีอีกตัวหนึ่งนะ ให้จับเอามือของฉันไปตีเธออีกที อะไรจะขนาดนั้นเนี่ย แฟนของผมเอาพระที่แขวนอยู่ออกมาให้ผมดู บอกว่าวันนี้ไปที่วัด แล้วก็เลยบูชาคล้องคอไว้ ดังนั้นผีจึงทำอะไรไม่ได้ ต่อจากนั้นมาผมกับแฟนได้แต่เปิดไฟในห้องสว่างสว่างและก็ดูทีวีกันถึงเช้าเลยทีเดียว รุ่งเช้าพวกเราออกจากโรงแรม และก็มุ่งไปที่วัด เพื่อทำบุญส่งผลบุญให้กับพวกผีที่หลอกหลอนพวกเรา เจ้าอาวาสของวัดยังบอกอีกว่าดีแล้วที่พวกเราทำเช่นนี้เรื่องดีๆจะได้กลับมาสู่พวกเราทั้งสอง พระอาจารย์ยังช่วยอาบน้ำมนต์เพื่อเสริมดวงเสริมโชคให้กับพวกเรา ผมและแฟนก็รู้สึกโล่งอกโล่งใจไปได้เยอะ แต่เราก็ไม่ลืมที่จะขับขี่ด้วยความปลอดภัยเพื่อเดินทางกลับบ้าน ยังไงแล้วถ้าหากเราได้ไปพักแรมหรือว่าค้างคืนตามสถานที่ต่างๆผมว่า เราควรให้ความเคารพต่อสถานที่นั้นๆ และก็อย่าลืมสวมพระไปด้วยนะครับอาจช่วยเราได้ในสิ่งที่ตาเรามองไม่เห็น ขอบคุณเพื่อนผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับฟังและ เป็นกำลังใจ ขอให้ทุกท่านนอนหลับฝันดีและพบกันใหม่ในครั้งหน้าสวัสดีครับ